วันนี้พามาดูสเปคตู้เทพๆอีกตู้ค่ะ ตู้ใบนี้นะคะเป็นตู้ควบคุมปั๊มสามแรงและ หนึ่งจุดห้า แรงที่อยู่ในตู้ใบเดียวกันค่ะทุกคนสำหรับปั๊มสามแรงนะคะก็คือจะเป็นกระปั๊มสูบน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้จะ ควบคุมการสั่งงานโดยการผ่านมือถือนะคะ ส่วนปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงเนี่ยจะเป็น submerse นะคะ ก็คือควบคุมการทำงานโดยใช้สวิตช์ลูกลอย ถ้าน้ำเต็มตัดเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวิตช์หน้าตู้นี้นะคะ ก็จะแบ่งออกอ่าเป็นในส่วนของปั๊มสามแรงแล้วก็ หนึ่งจุดห้า แรงอย่างชัดเจนนะคะอ่าตรงนี้นะคะปุ่มสีแดงข้างหน้าเนี่ยก็คือปั๊มสามแรงนะคะ คือคือถ้าปั๊ม run นะคะ ปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะคะ ก็จะ run เดี๋ยวเราไปดูข้างในตู้กันเลยนะจ๊ะว่าจะมีอย่างไรบ้างแอนแอนแอนเหมือนเดิมค่ะ การเดินสายนะคะ การวายสายต่างๆ นี่คือสไตล์เราคือเรียบร้อยนะคะ ชัดเจนสวยงามและที่สำคัญปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็คือแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันข้างบนนะคะ จะเป็นระบบควบคุมในเรื่องของไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะมี main breaker นะคะ แล้วก็เบรกเกอร์ย่อยนะคะ ตัวสีเทาๆคือเบรกเกอร์หลักนะคะ สีแดงคือเบรกเกอร์ย่อยของปั๊มสามแรง และหลังจากนั้นก็จะเป็นของปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรง ซึ่งปั๊มสามแรงเนี่ยเราจะสั่งงานผ่านมือถือก็จะมีโซน off อยู่สี่ตัวเพราะแบ่งออกเป็นสี่โซนนะคะ ตรงนี้นะคะใหญ่ๆคือ magnetic นะคะ ตรงนี้อย่างดีเลยนะคะของ Mitsubishi นะคะ magnetic ตัวใหญ่นี้ก็คือสำหรับคุมปั๊มสามแรงค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะตัวเล็กเป็น หนึ่งจุดห้า แรงนะคะ แล้วก็จะมีรีเลย์นะคะ แล้วก็เป็นหม้อแปลงนะคะ จากแปลงจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะมี terminal นะคะตรงนี้เสียบไฟเข้าตรงนี้นะคะ ของเราเนี่ยคือตามสไตล์เราเลยนะคะ terminal นะคะ เราจะไม่เปลือยๆเปล่าๆนะ เราจะถอดออกได้นะคะ แล้วก็บอกค่ะว่าช่องไหนเสียบอะไร ช่องไหนไฟเข้า ช่องไหนไฟออก ช่องไหนเป็นของปั๊มตัวไหนนะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะ มันจะง่ายนะคะสำหรับผู้ใช้งานแล้วก็ง่ายในการบำรุงรักษาด้วยค่ะทุกคนนะคะ แบบนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกสวยงามและที่สำคัญต้องปลอดภัยนะคะ ก็คือเรียงตามช่องเลยทุกคน ปั๊มสามแรงเสียบช่องนี้นะคะ แอล เอ็น หลังจากนั้นก็ใส่ four switch เข้าไปด้วยนะคะ กันน้ำขาดแล้วก็ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงก็สวิตช์ลูกลอยอยู่ติดกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น solenoid สี่ตัวนะคะ เพราะเราแบ่งออกเป็นสี่โซนสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็น ที่สอดสายไฟนะคะ ก็คือใส่เข้ามานะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราก็ไปหมุนนะคะใส่ตรง ข้างล่างของตู้ภายนอกนะคะ ตรงนี้เพื่อความสวยงามในการอัดคลิปแล้วก็ถ่ายทำเราก็จะตั้งให้ดูเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นนะคะสายไฟนะคะหน้าตู้นะคะ เราก็ต่อมาจากระบบไฟข้างในนะคะ ก็คือการเดินสายเราก็จะเรียบร้อยอย่างที่บอกนะคะ แล้วที่สำคัญแต่ละขั้วเนี่ยนะคะ ทุกคนจะต้องแน่นนะคะ แน่นหนาเช็คได้เลยนะคะบางทีการขนส่งหรืออะไรอาจจะทำให้ขั้วพวกนี้หลวมนะคะนั้นก็ต้องลองตรวจสอบลองจับลองเขย่าดูนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเชื่อมโยงกับสวิตช์ไฟหน้าตู้ตามที่เราเห็นแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นไงนะคะน่าใช้ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น four switch four switch นะคะพูดง่ายๆก็คือตัวนี้ป้องกันน้ำขาดนะคะ ก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ใส่ใบพายนะคะ ก็คือเสียบตรงนี้ลงไปในท่อนะคะ แล้วถ้าท่อมีน้ำน้ำไหลเนี่ยน้ำก็จะไปดันใบพายหรือใบพัดเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะคะ เราใส่ตัวนี้เพื่อที่จะให้เรารู้ว่านะคะในในท่อมีน้ำไหลหรือเปล่า ถ้ากรณีไม่มีน้ำไหล น้ำไม่ไปแตะเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยนะคะ ตัวตู้นะคะก็จะสั่งปั๊มนะคะ ให้หยุดทำงานเพื่อป้องกันปั๊ม run dry นะคะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสวิตช์ลูกลอย สวิตช์ลูกลอยก็จะเป็นลูกตุ้มนะคะ เราก็จะมัดนะคะ ก็จะมีเชือกมัดไว้นะคะ ตัวหนึ่งจมตัวหนึ่งลอยนะคะ ก็มันจะเป็นในส่วนของระดับน้ำค่ะ ถ้าสมมุติว่าระดับน้ำสูงขึ้นตามที่เราต้องการนะคะ ระบบก็จะหยุดไม่ให้ปั๊มทำงานค่ะ ก็คือเต็มแล้วตัดเป็นไงคะ ตู้ระบบแบบนี้น่าสนใจไหมคะ?